ตัวของ value ของมันจริงๆอ่ะมันไม่ได้มาจากแค่ความเชื่อ ในอนาคตมันอาจจะ cheaper faster better ถ้ามันตอบโจทย์พวกนี้ได้อ่ะยังไงมันก็ inevitable อยู่แล้ว มันเป็นอนาคตที่มิอาจหลีกเลี่ยง ยิ่งบนแพลตฟอร์มนั้นน่ะมีผู้ใช้งานเยอะ มี developer เยอะ มีแอปเยอะ มันจะดึงให้ developer คนใหม่ ดึงให้ผู้ใช้งานคนใหม่เข้ามาในแพลตฟอร์มนั้นเยอะ
อืม
และข้อดีของ community นะ ผมไม่ได้ซื้อ Ethereum ผมซื้อ community
เออซื้อเยอะด้วย
ซื้อเยอะด้วย ให้ตายสิ ซื้อเยอะเกิน เพราะฉะนั้นไปที่เหรียญที่ 2 กันเลยดีกว่า นั่นก็คือ
เหรียญที่2นั่นก็คือ Ethereum นั่นเอง
เอ้ยโอ้โห เหมือนไล่เรื่องอะไร เหมือนไล่ market cap ลงมาเลยเนาะเอ้ย ไล่ ranking
ใช่ ranking
Ethereum ใช่
อันดับ2
<laughs> คนดูบอก พวกเอ็งไม่ทำการบ้านมาเลย เอ็งเปิด CoinMarketCap แล้วกดไล่ลงมาเลยใช่ไหม ช้าก่อนคุณผู้ชม มันมีเหตุผล
ฟังเหตุผลพวกเราก่อน
ใช่คือแบบจริงๆ ผมเลือก Bitcoin กับ Ethereum ตั้งแต่ก่อนที่จะมาอยู่rank 2กันแล้ว
กว่าพวกเราจะตัดสินใจจะลงทุนคริปโตตัวไหนเนี่ยใช้เวลาเลือกนาน
นานมากเอาไปนั่งฝันนอนฝัน
นานมาก อืม
<laughs> ไม่ได้ดูแค่ข่าวระยะสั้นอยู่แล้ว คนที่ยังไม่รู้ว่า Ethereum คืออะไร นิยามสั้นๆ แล้วกันก็คือ Ethereum เนี่ยมันเป็นเหมือนกับแพลตฟอร์มสำหรับการสร้างพวก
อืม
DeFi Decentralized Finance
NFT Marketplace
Decentralized Exchange GameFi พวกเกม NFT อะไรพวกเนี้ย
อืม
เวลา Developer เขาต้องการจะสร้างพวกสิ่งที่เป็น Decentralized ต่างๆ พวก Decentralized Application
อืม DApp
พวกเนี้ย
อืม
ต้องเอามาสร้างบนเหรียญ Ethereum หรือเหรียญอื่นที่คล้ายๆ
เอามาสร้าง
Ethereum ซึ่งเราจะเรียกเหรียญพวกนี้ว่าเหรียญแนว Smart Contract โอเค ซึ่งต้องบอกว่าจุดประสงค์ในการสร้าง Ethereum เนี่ยมันแตกต่างจากการสร้าง Bitcoin อย่างสิ้นเชิง ต่อให้เราบอกว่ามันเป็น cryptocurrency เราไม่สามารถเปรียบเทียบ Bitcoin ว่ามันเป็น currency หนึ่งแล้วก็เปรียบเทียบว่า ETH just another currency มันไม่ใช่ มันเป็นคนละอย่างกันเลย คือในโลกคริปโตอ่ะ
คนละอย่าง
เวลาเราพูดว่ามันต่างสกุลกัน มันไม่ใช่แค่ต่างตัวของสกุลเงิน มันต่างตั้งแต่จุดประสงค์การสร้าง มันต่างตั้งแต่
structure ของตัวบล็อกเชนนั่นแหละ
มันคนละเรื่อง มันคนละเรื่องกันเลย
อืม
ดังนั้นถ้ามือใหม่ที่เข้ามาอาจจะคิดว่า อ๋อ Ethereum ก็เป็นแค่อีก currency หนึ่งเหมือนกับมีเงินบาทแล้วมีเงินหยวนหรือเปล่า ไม่ใช่
ไม่ใช่
คนละเรื่องครับคุณผู้ชม ซึ่ง Ethereum มีเป้าหมายมีจุดประสงค์การสร้างที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวของ Bitcoin มาก
<laughs> อืม
เราต้องบอกว่า Bitcoin เนี่ยมันเป็น store of value มันถูกสร้างมาเพื่อที่จะตอนแรกเขาบอกว่ามันอยากจะเป็นเงินใช่ไหมมันอยากจะทำหน้าที่เหมือนกับเงินที่เราใช้ในการใช้จ่ายหรือว่าใช้รักษามูลค่า
อืม
แต่ว่า Ethereum เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการสร้างพวก Decentralized App ต่างๆอย่างที่บอกไปนั่นแหละ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบมันเหมือนกับเป็นอินเทอร์เน็ตที่มีคนเนี่ยมาสร้างตัวของ
แอปพลิเคชัน on top นั่นแหละเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานน่ะ
ก็คือมาเป็น โครงสร้างพื้นฐานของอินเทอร์เน็ตในโลกอนาคต อันนี้เปรียบเทียบแบบง่ายๆ โดยรายละเอียดลองไปอ่านอีกทีแล้วกัน
<laughs>
เพราะไม่ได้เก่งเรื่องเทคนิคนึกออกใช่ไหม แต่เอาไปว่ามันเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการสร้างพวก decentralized app ต่างๆซึ่งผมเห็นว่าไอตัว
แอปพลิเคชัน
decentralized app เนี่ยมันเป็นอนาคตอยู่แล้ว ยังไงมันก็ต้องมีอ่ะนึกออกใช่ไหมคือคำว่า
อืม
decentralized app อ่ะพูดง่ายๆก็คืออะไรก็ตามที่มันตัดตัวกลางทิ้งไปอ่ะมันจะเป็น decentralized เหมือนกับตัวของ finance ใช่ไหม finance ปัจจุบันใช้ banking
อืม
ฝากเงินก็ให้แบงก์อ่ะเป็นตัวกลางเอาเงินฝากเราไปปล่อยกู้ต่อ
อ่าใช่
แต่ว่าถ้าเป็น decentralized finance มันจะเอาแบงก์ออกมันจะไม่มีตัวกลางที่เป็นแบงก์ถูกป่ะ
เดี๋ยวคลิปนายโดน
ไม่แต่เขาซื้อ
อ๋อ
Bitkub แล้วไงซื้อ
อ๋อ โอเค
<laughs> เขามีเอี่ยว ปิวแน่เลย <laughs> ซึ่งการที่เอาตัวกลางออกไปมันทำให้พวกค่าธรรมเนียมต่างๆที่เมื่อก่อนเราต้องเสียให้กับธนาคารเราก็ไม่จำเป็นต้องเสียแต่ทำให้ค่าธรรมเนียมต่างๆถูกลงกลายเป็นเรียกอะไรผู้ที่เป็นเจ้าของตัวของ Decentralized Finance หรือ DApp ต่างๆก็คือประชาชนทุกคนไม่มีพวกบริษัทหน้าเลือดมาคอยขูดรีดตังค์อีกแล้วอะไรพวกนี้
อืม
ซึ่งในเมื่อมัน cheaper ใช่ไหมมาแล้วอันที่หนึ่งในอนาคตมันอาจจะ cheaper faster better ถ้ามันตอบโจทย์พวกนี้ได้อะในโลกสตาร์ทอัพใช่ไหมยังไงมันก็ inevitable อยู่แล้วมันเป็นอนาคตที่มิอาจหลีกเลี่ยง
I am inevitable.
คนต้องไปหา solution ที่ถูกกว่าแล้วก็ดีกว่าอยู่แล้วซึ่งตอนนี้มันมีแค่
เรา
Decentralized Finance ในอนาคตมันอาจจะมี
เออมันมี
DAO ใช่ไหม
DAO
อะไรนะย่อจาก
Decentralized Autonomous Organization
Autonomous คือพวกบริษัทต่างๆตอนนี้มันจะมีแบบ head ใช่ไหมแล้วก็มีทีมบริหารแบบเป็น structure เป็นไซโลลงมาแต่ถ้าเกิดมันมี DAO ก็คือเป็นบริษัทที่ไร้ศูนย์กลางใช่ป่ะ
ไร้ศูนย์กลาง
ก็ <laughs> ต้องไปศึกษากันต่อแต่มันน่าจะทำให้หลายๆอย่างถูกลงหรือว่าแบบไอ้พวกคนกลางที่มาเก็บค่าธรรมเนียมไปแบบอิ่มๆเป็นเสือนอนกินก็ไม่มี
ใช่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 
ใช่
ตัวกลางจะเป็นโค้ดแทน
ลองคิดดูแล้วกัน <laughs> ขาย
Code is law
โอเคเพราะฉะนั้นมาถึง value ที่1ก็คือตัวว่าทำไม ETH จะมั่นคงแล้วก็ยังอยู่ในระยะยาวใช่ไหม
ถ้าในเรื่องของความมั่นคงของ Ethereum เนี่ยเราก็ต้องไปดูที่ซึ่งตอนนี้ Ethereum เขาใช้ระบบที่เรียกว่า proof of stake ใช่ไหมเออ ฟังไม่รู้เรื่องเลย โอเค
โอเคโอเค
สั้นๆก็คือมันเป็นบล็อกเชนที่ถ้าจะทำสิ่งที่เขาเรียกว่า 51% attack อะหรือว่าจะมาแฮกระบบอะมันทำได้ยากมากๆสำหรับ Ethereum มันไม่ใช่ว่ามันทำไม่ได้นะแต่มันใช้ resource ค่อนข้างเยอะเลย
51% attack เนี่ยก็คือในโลกของบล็อกเชนคริปโตอะไรพวกนี้เนี่ยการที่จะแฮกระบบได้มันจะต้องมี authority เหรอมีกำลังขุดหรือมีแบบ
อืม มีกำลังขุดหรือมีเหรียญที่เอาไป stake เนี่ยมีมูลค่ามากกว่า 51%ของระบบ นั่นแหละมันเป็นบล็อกเชนที่ใช้ resource ค่อนข้างเยอะเลยในการทำ 51% attack ทำให้มันเป็นบล็อกเชนที่มั่นคงแทบจะที่สุดแล้วในหมวดหมู่ของ ไอตัว Smart Contract Platform เนี่ย
ของ พวกเหรียญ Smart Contract ก็พูดง่ายๆก็คือแฮกยาก
เออ ใช่ แล้วก็ระบบมันก็ค่อนข้างกระจายศูนย์แม้จะไม่เท่า Bitcoin ก็ตาม
นอกจากเรื่องที่ว่ามันจะแฮกยากใช่ไหมที่เป็นด้านเทคนิคยังมีเรื่องของ Ecosystem เรื่องของ Network Effect ที่ผมเห็นว่ามันเป็นจุดขายที่สำคัญที่สุดของตัว Ethereum เนี่ยซึ่งต้องขอเกริ่นก่อนว่าไอ้ตัวของ value ของ Ethereum เหรียญ Ether เนี่ยมันมาจากไหนก็คือถ้าเป็นตัวของ
อืม
Bitcoin นะก็คือถ้ามีคนมา adopt ใช้มีคนซื้อเหรียญถือไว้เยอะมันก็จะแพงขึ้นใช่ไหมตามหลัก demand supply แต่ถ้าตัวของ Ether Ethereum เนี่ยตัวของ value ของมันจริงๆอ่ะมันไม่ได้มาจากแค่ความเชื่อ มันยังมาจากตัวของพวก DApp Decentralized App ต่างๆ ที่ถูกสร้างอยู่บนตัวของแพลตฟอร์มของ Ethereum ซึ่งการที่แอปพวกนี้จะใช้งานได้เนี่ยมันก็ต้องมีการยืนยัน transaction ต่างๆซึ่งไอตัวของเหรียญ
อืม
Ether เนี่ยจะทำเป็นเหมือนกับน้ำมันที่จะทำให้แอปพวกนี้สามารถรันไปได้ในระบบที่เป็น Decentralized แบบนี้
อืม
ก็ถ้าใครที่อยากรู้เพิ่มเติมก็ไปอ่านเอาซะ
อ่านที่ไหนครับ
ไปอ่านเอาเหอะมีหลายที่มันไปดูที่ช่อง <laughs> นายจะทำคลิปไว้เนี่ย <laughs> ไม่ต้องหรอกมัน
ทำอะไรวะเจาะลึก Ethereum
เอาไว้ว่ามันมีหลายคนเนี่ยอธิบายไว้แล้วลองไปดูกันได้
อืมอืม
เดี๋ยวผมขึ้นภาพก็ได้เพราะฉะนั้นสรุปสั้นๆเนี่ยยิ่งถ้าเกิดมีแอปมาสร้างบนตัวของ chain ของ Ethereum เยอะ
อืม
ใช่ไหมแล้วยิ่งมีคนมาใช้แอปพวกนี้เยอะเนี่ยน้ำมันของแพลตฟอร์ม Ethereum หรือตัวเหรียญ Ether นี้เนี่ยก็จะถูกใช้มากขึ้นนะก็ซึ่งมันจะทำให้ราคาของเหรียญเพิ่มขึ้นเอง
อืม ใช่
นั่นแหละ
โอเค เพราะฉะนั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าแบบ Ecosystem ของ Ethereum ตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วไหม ก็ถ้าเราไปดูจำนวน DApps เนี่ย หรือ Decentralized Application บน Ethereum เนี่ย ถ้าเราดูไปดูตัวเลขเลยนะ อ่ะ บน Ethereum ก็จะมีอยู่ที่ประมาณ 1,800 DApp ซึ่งมันเยอะขนาดไหนใช่ไหม
อ่ะเทียบให้ดูดิ
ก็ถ้าเทียบกับ chain อย่างอ่ะ Binance Smart Chain ก็ได้ หรือว่า Solana ที่หลายๆคนอาจจะใช้กันอยู่ chain พวกนั้นก็จะมี DApps อยู่ที่ประมาณ 300 ถึง 400 DApp เท่านั้น เรียกได้ว่า Ethereum เนี่ยนำอยู่หลายขุม
นำเยอะนำเยอะ
แล้วถ้าไปดูที่คุณภาพของตัวแอปพลิเคชันด้วยเนี่ย จะเห็นได้ว่าหลายๆ innovation ใช่ไหมที่เกิดขึ้นหลายๆ DApp แบบประเภทใหม่ๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นบน Ethereum ก่อนที่จะไปเกิดบน chain อื่นๆ
คือ chain อื่นก๊อปไปเหรอ
อย่างพวก DeFi <laughs> เอาไว้พัฒนาต่อเรียกว่าเอาไว้พัฒนาต่อแล้วกัน
chain อื่นก๊อปไปอ่ะ โอเคโอเค
นั่นแหละ อย่างเช่น DeFi เนี่ยก็จะเกิดขึ้นบน Ethereum ก่อนเลยก่อนเพื่อนเลย หรือว่า NFT Marketplace ที่หลายๆ หลายๆ chain กำลัง hype กันอยู่เลยเนี่ย ก็เกิดขึ้นบน Ethereum มาสัก 2 ปีแล้วมั้ง
มาต้องนานแล้วเพิ่งจะมาบูม
<laughs> มาตั้งนานแล้ว ใช่ใช่
<laughs> นั่นแหละซึ่งไอ้ตัวนี้สำคัญตัวของ Ecosystem หรือ Community ผู้พัฒนาเนี่ยคืออ่ะถ้าใครยังไม่รู้ใช่ไหม Network Effect ก็คือยิ่งบนแพลตฟอร์มนั้นน่ะมีผู้ใช้งานเยอะมี Developer เยอะมีแอปเยอะมันจะดึงให้ Developer คนใหม่ดึงให้ผู้ใช้งานคนใหม่เข้ามาในแพลตฟอร์มนั้นเยอะ
อืมใช่
พูดง่ายๆก็คือญาติพี่น้องของคุณน่ะอยู่บน Facebook หมดอ่ะแล้วคุณจะไปใช้ WhatsApp เหรออะไรอย่างเงี้ยจะไปใช้ Hi5 หรือไงนั่นแหละมันก็ เป็นข้อได้เปรียบของคนที่มี Network Effect ที่ใหญ่ ซึ่งตัวของ Ethereum Network Effect มันเยอะที่สุดแล้ว
เยอะที่สุดแล้ว
Developer เยอะที่สุดแล้ว
อ่าใช่
ดังนั้นมันจึงเป็นไปได้ว่า Ethereum ตัวนี้น่าจะอยู่ยาว ถ้าเกิดมันยังมีผู้พัฒนาเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยขอเสริมนิดนึง ผมมองว่าไอ้ตัวของ Network Effect ตัวนี้สำคัญมากๆ แทบจะที่สุดแล้วต่อให้ใช้หลักการเดียวกับเวลาพวก VC เขามาดูแอปสตาร์ทอัพใช่ไหม
อืมอืม
พวกแอปไหนหรือพวกบริษัทไหนที่มันมีผู้ใช้งานเยอะ Network Effect เยอะเขาก็จะมีความได้เปรียบที่สูง และก็ตายยากด้วย
อืม
คือต่อให้แอปห่วยมีแอปอื่นที่ดีกว่านะ มันมาเคลมว่ามันดีกว่า แต่ถ้าคนใช้น้อย ถ้าเราชินกับ Facebook อยู่แล้วเราจะย้ายไปหาตัวอื่นทำไม
เออใช่
แต่อ่ะพูด Facebook แล้วกลายเป็นคนแก่ใช่ไหมเราไม่อยากแก่ไม่อยากแก่ แต่เราไม่เล่น Instagram ไง ไม่แต่ Instagram ก็ของ Facebook นะ
ต้องไปรู้เหมือนกัน
IG
แต่รุ่นใหม่ต้อง Twitter
ทวิตเตอร์โอเค แล้วนอกจากนี้ยังมีตัวของ road map ด้วยใช่ไหมการพัฒนาที่เขาวางแผนแบบเป็นข่าวที่ใหญ่มากที่แบบทุกคนที่มาซื้อ Ethereum เขาแบบคาดหวังว่า โอ้ สิ่งนี้จะทำให้ราคามันขึ้น
ก็ต้องกลับมาดูที่ปัญหาของ Ethereum ก่อนใช่ไหมว่าปัญหามันคืออะไรตอนนี้ ก็คือการที่จะใช้งาน DApp ที่ต้าบอกเนี่ย มันต้องใช้อีเตอร์เยอะมากๆ ซึ่งมันเป็นเงินจำนวนเยอะมากๆในการใช้งาน
อ่ะ ค่า fee มันแพง แล้วอีกอย่างมันโคตรจะ
ช้าใช่
ไหมสำหรับตอนนี้ก็คืออ่ะเวลาเราวัดความเร็วของระบบ
<laughs> ก็จะช้าใช่
chain ของมันเนี่ย เราจะวัดเป็น transaction per second
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ย chain ของ Ethereum มันมีความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่นะ
15มั้งถ้าจะไม่ผิด
15 transaction per second ซึ่งถือว่าน้อยกว่าพวกคู่แข่งที่เขาออกมาเคลมว่าเขาเร็วกว่า
ใช่ มันเลยเกิด Ethereum Killer เต็มไปหมดเลย
Ethereum Killer ก็คือเหรียญที่มันทำเหมือนกับ Ethereum but better <laughs> แบบ
<laughs> อย่างเช่น Solana หรือว่า Terra หรืออย่าง Cardano ที่หลายๆคนอาจจะเป็น fanboy เนี่ยก็พยายามจะทำ
นั่นแหละ ก็หลาย ๆ ครั้งเนี่ย พอเราไปอ่านมันก็จะเขียนนู้นนี้นั้นว่าดีกว่าอย่างนี้ แต่พอเอาสั้น ๆ เหรียญคุณทำไรเหรอ อ๋อ เหมือน Ethereum but better <laughs> แค่เร็วกว่า
<laughs>
เออ
เดี๋ยวโดนด่า
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวโดน fanboy เหรียญด่าวะ
มันมีรายละเอียดที่ต่างกันด้วย มันมีข้อดีข้อเสียที่เอามาเป็นจุดขายของแต่ละเหรียญ
อ๋อมีอะไร
นั่นแหละ ซึ่งในการอัปเกรดจาก Ethereum 1.0 ตอนนี้ให้กลายเป็น Ethereum 2.0 เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะอัปเกรดจากความเร็ว 15 transaction per second ใช่ไหมกลายไปเป็น 100,000 transaction per second
อืมแล้วมันเยอะขนาดไหนอะ แล้วมันเยอะขนาดไหนใช่ไหม
เออเออเทียบกับพวก killer ดิ
เออถ้าเทียบกับ Ethereum Killer ที่ transaction per second เร็วๆเลยอย่าง Solana เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึง 60,000 transaction per second อืม
ซึ่ง Solana ทำได้แล้วตอนนี้ใช่ไหม ก็ไม่รู้นะว่าใครจะมาเป็น the winner ในเรื่องของเหรียญ Smart Contract
ใช่ แต่เชื่อว่าจะมีหลายๆแพลตฟอร์มที่อาจจะตายจากการอัปเกรดของ Ethereum
คือฝูบอกว่าอะไรนะ ถ้าเกิดมันกลายเป็น Ethereum 2.0 ได้ ไอ้ Ethereum Killer มันก็ไร้ความหมายใช่ไหมสำหรับตอนเนี้ย
บาง chain บาง chain บาง chain แล้วกัน <laughs> บาง
ฝูพูดนะ
chain บาง chain ขอไม่กล่าวว่า chain ไหน
ไปถล่มช่องฝูไปไม่ต้องมาถล่มช่องผม
<laughs>
นั่นแหละซึ่งผมมองว่าไอ้ตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก หมายถึงความสามารถในการอัปเกรดอ่ะคือเทคโนโลยีในปัจจุบันจะเป็นเทคโนโลยีที่ห่วยในอนาคตอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเหรียญมันอัปเกรดได้
อืม
มันก็ไม่มีวันตายแม้ตราบใดที่ยังมีคนพัฒนามันอยู่ นั่นแหละก็เป็นตัวมา support อีกทีว่าทำไม community ของ Developer มันถึงสำคัญมากๆ
เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของบล็อกเชน
ใช่ใช่แล้วการอัปเกรดก็ยังแก้เรื่องของที่มีconcern
นี้เลย
ก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่ว่าเหรียญ Ethereum มันสร้างมาเรื่อยๆ ไม่ได้มีจำกัดเท่า Bitcoin ใช่ไหม
เออไม่ได้มีจำกัดเหมือน Bitcoin
แต่ว่าพออัปเกรดปุ๊บเขาก็ลดในส่วนของ supply
เรียกว่าเอา fee ส่วนหนึ่งไปเผาทิ้งดีกว่าก็จะมีบางวันที่มันแบบลด supply แต่บางวันก็เป็น inflate เหมือนเดิม
นั่นแหละก็คือปัญหาที่เขา concern มันเรียกว่าปัญหาเรื่องของ inflation
อืม
เงินมันเฟ้อ ซึ่งก่อนหน้านี้มันเฟ้ออยู่เยอะ แต่อัตราเงินเฟ้อของ Ethereum มันก็ค่อยๆลดลง
ก็ค่อยลดลง
ใช่ แล้วก็เพราะว่าทาง
แล้วบางวันกลายเป็น deflationary ด้วยซ้ำ
เออเออกลายเป็นเงินฝืดด้วยซ้ำบางวัน ก็มันเป็นการโหวตของ
อืม
community เดี๋ยวเขาก็มีการจัดแก้กันเองใช่ไหม
อืม
เนี่ยอันนี้เขาก็โหวตมาว่าจะให้เอาไปเผา
ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้
ใช่ใช่
ผ่าน ผ่านร่างรัฐธรรมนูญ
นั่นแหละ ข้อดีของ community นะ
<laughs>
ผมไม่ได้ซื้อ Ethereum ผมซื้อ community
เออซื้อเยอะด้วย
ซื้อเยอะด้วย ให้ตายสิ ซื้อเยอะเกิน
ตอนนี้พี่ต้าเขาไม่ซื้อหุ้นเพิ่มแล้วนะครับเขาซื้อแต่คริปโต
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ ก็ซื้อทั้งคู่นั่นแหละก็กระจายความเสี่ยงกันไป
อ๋อซื้อคู่
เอานะเอานะ โอเค คิดว่าราคามันน่าจะไปถึงสักเท่าไหร่ตัวของ Ethereum เนี่ย ได้คิดไว้ปะ
ขอแบ่งเป็น สอง
scenario
เป้าอ่ะสองเป้าอะ
เออเออ
ก็เป้าแรกที่ผมคิดไว้ก็คือการที่ Ethereum เนี่ยมันมีvision ที่ใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมมันแบบทำได้มากกว่า Bitcoin ขนาดเนี้ยผมคิดว่ามันสามารถขึ้นไปถึง
อืม
Market Cap ของ Bitcoin ได้แล้วในระยะสั้นถ้า
สั้นแค่ไหนฮะ
Time Frame ไม่รู้
สั้นแค่ไหน
ไม่รู้ 3 ปีมั้งหลังจาก
เออเออ
Ethereum 2.0 เสร็จแต่ถ้าเป็นระยะยาวเลยเนี่ย ผมเคยไปอ่านreport ของแบงค์เลยนะ ของ Standard Charter เนี่ยเขาให้ price target ไว้ที่ 35,000 ดอลลาร์ต่อ Ethereum
มันเท่าไหร่วะ มันมากกว่าตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ
มันมากกว่าตอนนี้ประมาณ 10 เท่า
35,000 นั่นแหละครับคุณผู้ชม คือเวลาเรามาคาดการณ์ว่ามันจะขึ้นไปได้สักเท่าไหร่ เอาจริง ๆ มันยากมาก แล้วคือต่อให้เราไม่บอก time frame อะทำนายยังไงก็ถูก
<laughs>
<laughs> เพราะว่านึกออกใช่ไหม ดังนั้นไอ้การทำนายที่แบบยากๆ
ใน
แล้วส่วนใหญ่คนทำนายแล้วจะ fail กันก็คือการทำนายแล้วบอกระบุวันที่เข้าไปด้วยนั่นแหละซึ่ง
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ระบุวันที่
เอาไว้ว่า สำหรับผมอะผมมองว่ามันเติบโตได้มากกว่า Bitcoin อยู่แล้ว แต่อาจจะไม่รู้ว่ามันจะสักกี่ปี
อืม น่าสนใจ
คือมันยากจริงๆ ยากจริง ๆ แต่ด้วยจากวิสัยทัศน์จากระบบจากพื้นฐานของมันอะ
การที่มันอัปเกรดได้ใช่ไหม
พื้นฐานมันใหญ่กว่า Bitcoin แต่ก็ต้องมาดูกันด้วย
อืม
เพราะอะไรก็ไม่แน่ เผลอๆ Ethereum Killer อาจจะชนะก็ได้
อืม
แต่ถ้าไม่อร่อยกว่า Bitcoin แน่ๆเหรียญนี้
อะไรไม่คอยแน่
ซื้อไว้เยอะเกินไป
นั่นแหละทำให้ต้าซื้อ Ethereum เยอะกว่าหุ้นแล้วตอนนี้
เออไม่เอ้ยหรือว่าใช่วะ ไม่แน่ เดี๋ยวไปดูportfolio ก่อน นั่นแหละก็สรุปก็คือฝูมองว่าถ้าจะไปเทียบเท่าบิตคอยอ่ะน่าจะได้อยู่แล้ว
อืม
แต่ผมมองว่า
ได้อยู่แล้ว
beyond Bitcoin
โอ้
ใช่ เพราะ the vision is beyond the purpose it
เดี๋ยวโด น Bitcoin Maximalist มาตบ
ไม่ใช่แค่ Bitcoin Maximalist Ethereum Killer ทั้งหลายอะ Solana ก็ทั้งหลายอะมาตบหมดเลย Cardano
Ethereum killer ทั้งหลาย อะไรเราไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ
เอ่ยไปแล้ว
เอาเออไปแล้วเหรอ
มันเอ่ยได้
เออ
เราต้องแบบตูดเลยเหรอแบบคาราตูด
คือ
คาราโซลาตูดเออไม่ใช่ ไม่ไม่
ตัวก็ได้
คือที่นี้อ่ะสังคมเปิดอยู่แล้วมาคุยกันได้
เอออยากเห็นความเห็นที่ต่างเหมือนกัน
เออมาคุยกันได้คือ นั่งกาวกันสองคนมันก็ไม่พออ่ะมันต้องมากาวกันทั้ง community มันถึงจะช่วยช่วยกันวิเคราะห์ใช่ไหมล่ะเออ
อืม
ถ้าไม่ชอบก็อย่ากด dislike นะครับ
<laughs>
โอเค และนั่นก็เป็น price target ใน assumption ที่คิดว่า Ethereum มันจะเป็น number one ใช่ไหมจะกลายเป็นผู้ชนะ
อืม
ในเรื่องของ smart contract เอาจริงๆอ่ะในอนาคตมันเป็นไปได้ว่าหลาย ๆ อย่างมันอาจจะไม่ได้เหลือแค่เหรียญเดียวเหลือ chain เดียวนะ ไม่ได้มีผู้ชนะแค่รายเดียว Ethereum ก็อาจจะยังอยู่ Solana ก็อาจจะยังอยู่ มีอีกหลายเหรียญที่ยังอยู่แล้วมันมีความจำเป็นที่จะต้องสื่อสารกันถูกป่ะเออ
อยากให้มองเหมือนกับเป็นตลาดคริปโตเหมือนกับเป็นตลาดหุ้นที่จะมีแบบหุ้นหลายตัว
หรือมองอย่างนี้ก็ได้คือแบบถ้าแอปที่อยู่บน
ตลาดคริปโต
Android กับ App Store
อืม
คือแบบมันมีหลายค่ายของมัน แล้วมันต้องมีสิ่งที่ทำให้มันสามารถสื่อสารหรือคุยกันได้
อืม
นั่นแหละ เพราะฉะนั้นมาถึงเหรียญที่ 3 ที่เราไม่ได้ไล่ลงมาตาม
เหรียญที่สาม
Market Cap <laughs> นั่นแหละ
ไม่ได้ไล่แล้ว
โอเค นั่นก็คือ
<laughs> เหรียญ